ทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้พบกับเฮาอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเพิ่มเติมสถานที่แล้วเนาะมื้อนี้เฮามาพี่ละพี่น้องมาแห่เบ็งในงานบุญบั้งไฟของชาวบ้านนาคำพี่น้องตอนนี้กำลังคุณเกี่ยวเตรียมแห่เบ็งต้อนรับขับสู่พี่น้องหลายคนพี่น้องที่ว่ามาในร่วมในงานบุญบั้งไฟของชาวบ้านนาคำพี่น้องนี้ก็มีผู้แสบผู้สาวพี่น้องผู้บ่าวผู้แพ้วแต่ว่าด้านหลังพี่น้องด้านหลังเขาพอเห็นผู้แสบผู้สาวแล้วพี่น้องเนี่ยมาแล้วพี่น้องมาทางหลังพี่น้องทางหลังเบิ่งเด้อพี่น้องเขาเจ้าจะหยอกกล้องบ่พี่น้องนี่หยอกแล้วพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วทางหลังพี่น้องพี่น้องสาวเสื้อแดงขวัญใจ FC พี่น้องมาแล้วพี่น้องนี่แอมเบลแล้วพี่น้องทางหลังพูแต่กล้องเฮามันบ่ชัดบ่เจนปานใดพี่น้องก็เลยซูมเบิ่งหน้าผู้สาวได้แต่กล้องเฮามันบ่ชัดพี่น้องโอ้ยสำแม่นกล้องคมชัดนี่คือสิเห็นหน้าผู้สาวส่ำนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็กล้องมันบ่คมชัดปานใดก็เลยได้เห็นเล็กๆน้อยๆพี่น้องนี่ฮอดกล้องมาทางนี้ทางนี้เกี่ยมเข้าแห่เบ็งพี่น้องเต็มหลายพอสมควรพี่น้องที่ว่าคนมาร่วมในงานบุญบั้งไฟนี้ก็ดีพี่น้อง
เอาเลยเอาเบิร์ดบ่เบิร์ดกระเซินเลยเบิร์ดมาเบิร์ดบ่มาเบิร์ดบ่กันเบิร์ดกระเซินนี่แม่ป้าน่ะสาวไอ้ฮอดยามมันโมมือลาเลยเด้อเพิ่นจะได้แห่มิ่งเลยได้บัดนี้เลยเอาเชิญเชิญละเชิญพาสแกเอาผ้าชุบลงรับเพิ่นเด้อเอากันมาฮอดกะฮอดโมงเวลาเลยเด้อ ให้ถือเจ้ามือเป้ามีในมือเป้าเด้อเอาเงินเอาบุญนำกันเด้อ